วันนี้เราจะมาทำบราวนี่เนื้อฉ่ำกันนะคะ หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วเราก็จะมาร่อนแป้งนะคะ ก็จะมีแป้งผงโกโก้ แล้วก็เกลือค่ะ เราก็จะร่อนรวมกันไว้เลย วันนี้ไม่ได้มาทำเองนะคะ ก็คือเพื่อนมาเที่ยวหาแล้วก็เลยสอนให้เพื่อนทำบราวนี่ วันนี้เพื่อนก็เลยเป็นคนทำทั้งหมดเลยค่ะ พอเราร่อนแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งไว้ค่ะ เราก็จะมาละลายช็อกโกแลตนะคะ กับเนยเข้าด้วยกันค่ะ เมื่อเราตุ๋นเนยกับช็อกโกแลตเสร็จแล้ว เราก็จะพักเอาไว้ให้เย็นนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่กลิ่นวานิลา แล้วก็ใส่ไข่นะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดง ตีด้วยความเร็วสูง 5 นาทีนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำช็อกโกแลตกับเนยที่เราพักไว้ให้เย็นนะคะ เราก็จะเติมน้ำมันรำข้าวลงไปค่ะ เมื่อครบ 5 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ช็อกโกแลตที่เราตุ๋นไว้ผสมกับน้ำมันรำข้าวนะคะ ใส่ลงไปในเครื่องตีค่ะ แล้วเราก็จะตีด้วยความเร็วต่ำนะคะ แค่พอให้เข้ากันนะคะ ทยอยใส่แป้งค่ะ แป้งที่เราร่อนกับผงโกโก้ไว้ เราก็จะทยอยใส่ลงไปให้หมดนะคะ พอหมดแล้วเราก็เอาออกมาแล้วก็เอาพายคนค่ะ คนให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะคะ จนกลายเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมด 1 สูตรจะได้ถาด7คูณ7นะคะ แต่วันนี้เราทำคูณ2นะคะ เพราะว่าถาดมันจะใหญ่กว่า7คูณ7ค่ะ เมื่อเตรียมถาดเสร็จแล้วเราก็จะเทลงถาดเลยนะคะ และเราก็จะโรยหน้าสิ่งที่เราชอบลงไปนะคะ แต่วันนี้เพื่อนบอกว่าเพื่อนไม่อยากกินมะม่วงหิมพานต์นะคะ ก็เลยโรยเป็นช็อกโกแลตชิพลงไปแทน เข้าอบเปิดไฟบนล่างพร้อมกัน 180 องศา 20 นาที ตะแกรงล่างอย่างเดียวนะคะ